เออเรื่องธรรมชาติเนี่ยจิตวิญญาณนักแสดงอ่ะนะคือคนเราไม่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ห้ามเขาไม่ได้นะเว้ยมีพี่คนหนึ่งอ่ะเป็นตากล้องบอกพี่ว่าเฮ้ยยูอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมคือ ยูไม่เห็นแต่ว่า นี่มันงานนะมันเป็นงานหรืออะไรยูอย่าร่าเริงยูช่วยมีอารมณ์ร่วมกับประมาณว่ามีสมาธิกับกับงานหน่อยแต่เราเรามีสมาธิมากนะแต่ธรรมชาติเราแต่เราก็ไม่ทำให้งานมันวุ่นวายเลยนะบอกให้มันเป็นอีโก้ส่วนตัวพี่เขาอะอยู่ตรงจุดนี้ต้องทำตัวอย่างนี้อย่างนี้นิสัยอย่างนี้มันไม่ใช่ซึ่งจริงๆแล้วมันมันเป็นแพ็คคู่นะมันพี่เขาอาจคิดว่ามันเป็นข้อเสียเพราะเขากลัวว่าบุคลิกภาพเราอาจจะไป ทำให้งานเสียเนื่องจากว่าคนที่มาในรายการพี่เขาเป็นคนสำคัญเขากลัวว่าคนสำคัญเนี่ย จะรู้สึกไม่ดี พอได้เห็นอากัปกิริยาอาการเราไม่คุยกับเราก็อาจจะไม่พอใจแต่ที่ไหนได้ ทุกคนที่คุยกับเรานี่รู้สึกดีหมดภูมิใจแล้วก็ยังรู้สึก ยังมีคำพูดประเภทแบบว่าส่งเสริมเราซะอีกประมาณว่าเฮ้ยเกรียงไกรเนี่ยดูเลยเกรียงไกรให้ดีนะเกรียงไกรนี่ฉลาดนะไม่ใช่ธรรมดานะไม่เข้าใจอารมณ์นักแสดงไง